6 ค่ะ มาในบทเพลงกล่อม
ขับร้องโดยนางสาวศุภิสรา สมคะเน นักร้องต้นฉบับพุ่มพวงดวงจันทร์ประพันธ์โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ถวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแน่นอนเถิดแน่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพรบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฝากฟ้ามาปกป้อง คุ้มเขต ภัยเพศทั้งพ้องเทพพระเจ้าครอง ปกป้องดวงใจ หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ยแม่จะลายคำก่อนบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฝากฟ้ามาปกป้อง คุ้มเพ ภัยเพศทั้งพ้องเทพพระเจ้าครองปกป้องดวงใจ
โอเค <laughs> เยอะเยอะโอเคครับขอบคุณครับสำหรับนักร้องคนที่สามของเรา รู้สึกจะชื่อต่าย ใช่ครับ
เมื่อกี้กรบอกว่า อยากให้มีคนมากล่อมแบบนี้จัง
อ่า <laughs> ใช่เหรอ ครับผมขอเชิญคณะกรรมการคอมเมนต์ครับ
นักร้องคนนี้นะครับ มีความกล้า ที่จะเลือกเพลงยาก มาร้องนะแต่ก็ทำได้ดีนะครับรู้จักการผ่อนลง การแบ่งวรรคคำภาษาดนตรีเรียกว่าการแบ่งคำ ก็สรุปได้ว่า เสียงดีลีลาได้ไม่ตายต่ำปั้นคำเป็นครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องด้วยค่ะ